ทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีครับคุณครู
ค่ะสวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะและขอสวัสดีคุณครูและนักเรียนปลายทางที่ รับชมวิชาสุขศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่
สอง
สองไม่หนึ่งแล้วค่ะปีที่สองนะคะวันนี้เราก็มาเรียนกันต่อหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วเราทำอะไรไปคะ ทำอ่าทำการทดสอบก่อนเรียนทั้งหมดกี่ข้อคะ สิบข้อจำได้ไหมเอ่ยสิบข้อ อ่าจำได้เดี๋ยวเราจะเรียนกันแล้วเราจะมาทำการทดสอบหลังเรียนอีกทีสำหรับวันนี้เราก็จะเรียนในเรื่องของอะไรเอ่ย
ร่างกายของเรา
อ่าหนูได้อ่านไหมคะก่อนที่เราจะเปิดกล้องมา
ร่างกายของเรา
อ่าเก่งมากเรื่องร่างกายของเราอ่าเพื่อไม่ไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้คุณครูสาลินีก็มีเกมมาให้เด็กๆเล่นกันอ่าอยากรู้ไหมคะว่าเป็นเกมอะไร อ่าปลายทางพร้อมที่จะเล่นเกมกับครูหรือเปล่า อ่าพร้อม อ่าเกมนี้สามารถเล่นได้ทั้งห้องนี้แล้วก็ปลายทางนะคะ เกมของครูวันนี้ก็คือเป็นเกมเขาเรียกว่าเป็นเกมอะไรดีแต่ก่อนที่จะเล่นเกมครูต้องอธิบายให้ฟังก่อนอ่า เกมของครูก็จะมีบัตรคำบัตรคำเป็นรูปอะไรเอ่ย
ดอกไม้
อ่ารูปดอกไม้ซึ่งดอกไม้ก็จะมีคำอยู่ตรงกลางเดี๋ยวก่อนที่เราจะนำคำ อาเกมก็คือให้เด็กๆนำดอกไม้ต่างๆเหล่านี้เนี่ยไปติดแยกประเภทซึ่ง อ่ามันจะมี ประเภทของอวัยวะอยู่สองประเภทอ่าประเภทแรกลองอ่านสิคะ ประเภท อ่าอ่านออกเก่งมากอวัยวะภายนอกหนึ่งประเภทแล้วก็ อ่าเก่งมากอวัยวะภายในอีกหนึ่งประเภทซึ่งในแต่ละดอกไม้ของคุณครูก็จะมีชื่ออวัยวะอยู่อ่าให้เด็กๆนำชื่ออวัยวะไปติดให้ตรงกับหมวดของอวัยวะนั้นเดี๋ยวเรามาลองฝึกอ่านคำในบัตรคำกันก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวบางคนอาจอ่านไม่ออกแล้วติดถูกไหมคะ ไม่ถูกอ่าสำหรับนักเรียนปลายทางนักเรียนอาจจะไม่มีดอกไม้เหมือนเพื่อนๆต้นทางก็ใช้ อ่าใช้ไปเขียนบนกระดานได้นะคะอ่าคำแรก ลองลองฝึกอ่านก่อนคำนี้อ่านว่า อะไรคะ อ่าไต เอาคำต่อไป คำนี้อ่านว่า อ่ากระเพาะอาหารเอาคำต่อไป คำว่า อ่าเก่งมาก อ้าวคำต่อไปคำว่า อ้าวปอดต่อไป ต่อไป คำว่า อ่าขา ต่อไปคำว่าอ่านว่าอะไรเอ่ย อ่านว่าอะไรคะ อ่าทีม A ทีม A ยังไม่รู้เลยค่ะว่าอ่านว่าอะไรทีม B อ่าอ่านว่าลำไส้เอาคำต่อไป อ่านว่า เก่งมากไหนแขนยกมือ อ่าเอามือลงอันนี้อ่านว่าแขนเอาคำว่า คำต่อไปอ่านว่า เออเก่งมากเก่งมากอ่ะคำต่อไปนะคะ คำนี้อ่านว่า อ่าจมูกเก่งมาก อ้าวคำนี้อ่านว่า อ่ะสะกดค่ะคำนี้อ่านมอ อามอมาไม้โท ม้ามอ่านว่า อ่าอ่านว่าม้ามนะคะ <laughs> ต่อไปคำว่า อ่านิ้วเท้าเก่งมากมีอีกชุดหนึ่ง อ่าคำนี้อ่านหรือยังคะ อ่า อ่าคำนี้อ่านว่า ผมเก่งมากต่อไปคำว่า อ่าคำอ่านว่า เก่งมากต่อไปคำว่า ตาไม่ใช่คุณตานะคะอะไรเอ่ย ดวงตาของเราเป็นอวัยวะนะคะ <laughs> ต่อไปคำว่า หัวใจ ต่อไป คำว่า ปากอ่า ต่อไปคำว่า อ่าคำสุดท้ายคำว่า อ่าเก่งมากเดี๋ยวคุณครูจะแจกบัตรคำให้แต่ละ กลุ่มซึ่งอาจจะแบ่งเป็นกลุ่มก็ได้หรือว่าจะ ออกมาเขียนเองก็ได้แต่ในนี้ในห้องต้นทางหรือครูจะแจกให้แต่ละกลุ่มนะคะ อ่าเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปติดถ้าครูบอกให้ไปติดค่อยติดนะคะ ไม่ต้องแย่งกัน
ยังไม่ได้
เรากลุ่มหนึ่งเราจะมี ในห้องนี้ครูแบ่งให้แล้วเราจะมีอยู่กลุ่มละสี่คน อ่าหนูหนูมีสามคน อ่า อ่า เหลืออีกสองอัน อ่าให้คนข้างหน้า อ่า ครูแจกให้แล้วเราอาจจะไม่ได้ทุกคนให้ส่งตัวแทนให้เพื่อนมาติดนะคะอ่าเดี๋ยวให้ออกมาทีละกลุ่มเอากลุ่ม B B กลุ่มนี้ก่อนอ่าหนูออกมาติดว่าอ่านคำที่หนูได้แล้ว เดี๋ยวครูจะติดประเภทแป๊บหนึ่งนะคะเอองงงงงง อ่าเราก็จะมีอยู่สองหมวดคือ โทษนะคะ อ่าอ้าวกลุ่มนี้ออกมาก่อนอากรลักษณ์ อ่า ติดตรงนี้ก่อนอ้าวหนูเลือกติดเลยว่าหนูได้คำว่าอะไร นิ้วมือเอาออกมา มาทีละแถวอ่า หนูได้คำว่าอะไรคะอ่าไปติดเลยค่ะ อ่า อ่าต่อไป ทีรันได้คำว่าอะไรเอ่ยลูก ทีรันได้คำว่าอะไรคะ
กระเพาะ
อ่าเอาไปติดเลยค่ะตรงไหน เอาติดข้างล่างหน่อยก็ได้ลูกไม่ต้องไปติดกัน อ่า อ้าวต่อไปอ้าว ได้คำว่าอะไรคะณัฐพล
ตา
ตาเอาไปติดตรงไหนเอ่ยเอาต่อมาเร็วใครมีบัตร เอาเร็ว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 ถูกหรือเปล่า เอามาเร็ว ลุกมา ได้คำว่าอะไรคะ
จมูก
อ่าจมูกเอาไปติดเลยค่ะอยู่หมวดไหนเอ่ยเอาว่าอวัยวะภายในหรืออวัยวะภายนอก อ่าเอามาเร็ว เอามาเร็ว นักเรียนปลายทางอาจจะออกมาเขียนบนกระดานได้นะคะเอาโพสิริได้คำว่า
ปาก
ปากเอาไปติดเลยค่ะ เอ๊ะถูกหรือเปล่าเอามาเร็ว ให้แทะให้ทีม B ก่อนลูก อ้าวเดี๋ยว นันทัชพรได้คำว่าอะไรคะ
กระดูก
กระดูกอ่ะอยู่ไหนไหนเอ่ย
อุ้ยเก่งมาก
ออนิตาได้คำว่าอะไรคะ
ม้ามค่ะ
ม้ามอ่าว่าใหม่
ม้าม
อ่าไปติดค่ะตรงไหนดีเอ่ยเอาไม่รู้ตรงไหน เลือกเลยห้ามบอกห้ามบอกห้ามบอกเลือกเองเลือกเองพานิพาได้คำว่า
หู
อาหู สาวลีได้คำว่าอะไรคะ
หัวใจ
อาหัวใจไปติดเลยค่ะลูก อ่าต่อไปทีมทีม บี หมดหรือยังคะ หมดแล้วอ่าปิยวัฒน์มาปิยวัฒน์ได้คำว่าอะไร
ลำไส้ครับ
โอ้เก่งมาก อ่าลำไส้อยู่ทางไหนดีคะ เออเก่งมากอ้าวต่อไปณัฐพรมาเร็ว ณัฐพรได้คำว่าอะไรคะ
ขา
ขาอ่ะติด ติดก่อนอ่ะเอาไปติดลูกอยู่ตรงไหน เอา อวัยวะภายนอกหรืออวัยวะภายในคะขาเนี่ยค่ะ อย่าบอกอย่าบอก <laughs> อย่าบอก เขามีลังเลนิดนึงเอามาห้ามบอกสิคะให้เพื่อนคิดเองเอามาแสนศักดิ์ แสนศักดิ์ได้คำว่า
อืมแขน
แขนอ้าวแขนอยู่ แขนอยู่หมวดไหนคะ อ่าต่อไป แป้งนะคะแป้งแป้งได้คำว่าอะไรคะ
ปอดค่ะ
อ้าวปอดเดี๋ยวหนูเอาไปติดเลย อ้าวมาเร็วกันกวี กันกวีได้คำว่า
ผม
อ้าวผม อ่าหนูเอาไปติดเลยนะคะผมมันอยู่ตรงไหน อ้าวมาออกมากสิดิต กสิดิตมาเร็วกสิดิตมนทาริกา ออกมาเลยค่ะ ใครเอ่ยออกมาเร็ว กสิดิตได้คำว่า
ตับ
ตับอ้าวตับ ตับอยู่ตรงไหนเอ่ย มนทาริกาได้คำว่าอะไรคะ
สมองค่ะ
สมองมานี่ก่อนมาติดนี่ก่อน สมอง อ่าสมองอยู่ในอวัยวะภายในหรือภายนอกคะ เอาเอาสมองสมอง อ้าวอนุพัฒน์ได้คำว่า
นิ้ว นิ้วเท้าเอ้ย
นิ้วอะไรคะลูก นิ้ว
นิ้วเท้า
อ่านิ้วเท้าเอาไปติดเลยค่ะตรงไหนดี อ่า ครบหมดทุกคำแล้วทุก ทุกอันแล้วเดี๋ยวเรามาดูตรง อวัยวะภายนอกก่อน เออวัยวะภายนอก นิ้วมือใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วจมูกถูกไหมคะ อ่าถูกต้องนิ้วเท้าใช่ไหมคะ อ่าถูกต้องเอ๊ะอันนี้อ่านว่าอะไรเอ่ย อ่าเดี๋ยวกลับด้านนิดนึง อ่าคำนี้อ่านว่า ผมไหนลองจับผมสิ อ่าแสดงว่าเป็นอวัยวะอะไรแน่นอน อ่าอวัยวะภายนอกต่อมาคือคำว่า คำว่าปากถูกต้องอันนี้ล่ะคะ ใช่ไหมเอ่ย อ่าแล้วคำนี้ เอ๊ะอวัยวะภายนอกหรือเปล่าคะ ไหนสมองอยู่ตรงไหนคะ อ่าภายใน ย้ายมาค่ะย้ายมา สมองย้ายมา ไปอยู่ภายในนะคะอ่าขาถูกไหมคะ อ่าถูกต้องต่อไป หู ถูกต้องต่อไปค่ะม้ามเอ๊ะม้ามอวัยวะภายในหรือภายนอก มองดูตัวของเราสิคะเอ๊ะตรงไหนม้าม ตรงไหนม้ามเอ๊ะตรงนี้หรือเปล่าม้าม ไม่ใช่ม้ามต้องอยู่ อยู่ อวัยวะภายในเอาย้ายมา อ้าวคำนี้แขนถูกต้องไหม อ่าถูกต้อง สำหรับอวัยวะภายนอกก็มี อ่าพวกที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาจับต้องได้ไหมคะจับได้ใช่ไหมคะอ่าต่อไปมาดูอวัยวะภายใน อ่าอวัยวะภายใน อันนี้ไตถูกนะคะ อันนี้อ่านว่า อ่าถูกต้องกระเพาะอาหารอันนี้ก็สมอง ม้าม กระดูก ปอด ลำไส้ หัวใจ แล้วก็ตับซึ่ง อวัยวะภายนอกก็คืออวัยวะที่เราสามารถมองเห็น ด้วยตาตอนนี้หรือเปล่า เรามองเห็นได้ไหมคะตอนนี้ อ่ะอวัยวะภายในเราสามารถเห็นได้ไหมคะตอนนี้ อ่าหนูสามารถเห็น หัวใจของหนูได้ไหมตอนนี้ อ้าวเดี๋ยวผ่าออกมาเห็นเลย อ่าเห็นตับไหมคะตอนนี้ อ่ามันอยู่ในไหนคะตับเรา อ่ามันอยู่ในร่างกายซึ่งอวัยวะภายในก็คืออวัยวะต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันอยู่ภายในร่างกายซึ่งเราไม่สามารถที่จะมองเห็น เหมือนอวัยวะภายนอกนะคะอ้าวเกมของเราจบแล้วเด็กๆก็สามารถ ติดถูกประเภทแต่มีบางคนเขายังติดไม่ถูกไม่เป็นไรนะคะอ้าวปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่าปรบมือดังๆ ดังอีก อ่าเก่งมาก อ้าวหยุด อ่าเดี๋ยวเราเล่นเกมเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูที่สไลด์ของคุณครูก่อนนะคะ อ้าวไปดูที่สไลด์กันเลยค่ะ